เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกรายละเอียดตัวนี้กันหน่อยครับ เอ็ม แอนด์ พี เก้า นะครับ วิธีการถอดของมันทั้งหมดนะครับ ก็คือ นี่กดแม็กออกมาก่อน นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะบิดลงไปกดอีกด้านหนึ่งออกมาได้นะครับ ให้มันกดอีกด้านหนึ่งออกมาได้ เพราะว่ามันมันจะบิดออกไปทั้งหมดไม่ได้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยตรงนี้มันจะมีล็อกอยู่ตึกๆลงมานิดนึง เลยล็อกมานิดนึงก็กดออกมาได้ละ แล้วก็เอาสไลด์ออก แค่นี้ นะครับ นี่ ปึ๊บนะครับ นี่องค์ประกอบภายในเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะออกทั้งหมดเลยนะครับ เราก็ต้องตอก ซึ่งเราก็ต้องดูหมุดนะครับ ตรงเนี้ยเราจะสังเกตว่ามัน เป็นเหมือนกับตัวขีดๆรอบๆ คือเราสังเกตดูขอบๆมันก็ได้ครับ อันนี้คือขีดๆรอบๆ แสดงว่าเราต้องตอกด้านนี้ ด้านนี้ ออกไปด้านโน้น เพื่อให้มันสามารถถอดตรงนี้ออกมาได้ ใช้อุปกรณ์ที่น่าจะพอมีกันอยู่นะครับ เป็นพวกหัวไขควง หรือหัวอะไรก็ได้ที่มันแหลมๆนะครับ แล้วก็ลองลงไป เราก็ต่อลงไปเฉยๆ ตรงนี้ นะครับ ให้มันมีรูลงไปข้างล่างครับ ให้มันไม่ติดอะไรอ่ะ เอาอันนี้แล้วกัน ให้มันไม่ติดอะไร นะครับ เนี่ย พอต่อลงไปปุ๊บ นิดเดียวครับ มันก็ออกมาแล้วนะครับ เราก็จะดูหัวตรงนี้ เห็นไหมครับว่ามันเป็นหัวเหมือนกระบะ จำข้างไว้นะครับว่ามันอยู่ข้างนี้ คือบางตัวอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ ตอนประกอบบางตัวมันอาจจะอยู่ข้างนี้ก็ได้ แต่เราต้องรู้ว่าหัว ตรงเนี้ย มันดูยังไงมากกว่า เราดูขอบขอบมัน อีกด้านหนึ่งเห็นไหมครับ มันจะ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ย แล้วก็ วางเอาไว้ให้ดีนะครับ นี่เราก็ยกขึ้นมาได้แล้ว เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นหล่อขึ้นรูปไม่มีอะไรเลยนะครับ ส่วนการทำงานที่บอกว่า ตอนมันค้างสไลด์อ่ะอย่าไปกดยิงอ่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ นะครับ เนี่ย คือตัวไกจะมีหน้าที่ไปดึงอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหมครับ ดึงอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ปล่อยไกปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย แค่เนี้ย คือโครงสร้างมันมีแค่นี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวทำหน้าที่แค่ค้างสไลด์ เฉยๆนะครับ เนี่ย ค้างสไลด์เฉยๆ ตัวนี้กับตัวแม็กมันจะไปดันกันเองนะครับ ตอนที่ ตอนที่ลูกมันหมดเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะขึ้นมาเห็นไหมครับ เนี่ย ตัวเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ย มันจะขึ้นมา แล้วมันก็จะขึ้นไปดันไว้อย่างนี้ พอมันขึ้นไปดันไว้อย่างนี้ปุ๊บ มันขึ้น มันขึ้นไปอย่างนี้ ถ้ามันอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ค้าง แต่ถ้ามันอยู่อย่างนี้ มันก็จะค้างสไลด์ เนี่ย หลักการมันแค่นี้เองครับ นี่ครับ งั้นการถอดทั้งหมดก็คือแบบนี้นะครับ อันนี้คือผมถอดข้างล่างให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมก่อน ปั๊บ เห็นไหมครับ แล้วเราก็อย่าลืม เนี่ย เราต้องดูว่า เฮ้ย ใส่ถูกหรือเปล่าวะ เนี่ย อันนี้ลอง ลอง ลองขยับดู มันต้องขยับได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตอกกลับด้านเดิมนะครับ นี่ เมื่อกี้ตอกไปนิดเดียวเองนะครับ เนี่ย เราก็ ตอกไปนิดนึง ให้มันจมๆไปหน่อย นะครับ นี่ เรียบร้อย เห็นไหมครับ ได้แล้ว ลองกดดูนะครับ ถือว่าปล่อยละ ชุดนี้เนี่ย ตอนที่เราถอดนะครับ เราก็ดันข้างหน้ามานิดนึง ดันข้างหน้ามันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาลูกสูบออกมาทั้งหมดเลย ปึ๊บออกมาเฉยๆนะครับ ซึ่งลูกสูบของรุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้และตัวอื่นๆ หลายๆตัวเนี่ยมันจะใช้ร่วมกันนะครับ คือมันจะมีตัวสั้น ตัวสั้นเนี่ยจะใช้กับ Taran Tactical กับตัวก๊อกนะครับ สองตัว แต่ตัวที่หางยาวๆแบบนี้ที่ร้านมีขายนะครับ มันจะใช้กับไอตัวอื่นทุกตัวเลย ตั้งแต่ พี สองสองหก ตัวนี้ เอ็ม เอ็น พี เก้า นะครับ ตัว หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ตัว Beretta นะครับ ทั้งหมดนะครับ เนี่ยมันจะเป็นชุดเดียวกันนะครับ ซึ่งยางแต่งสูบเนี่ย มันจะใส่แทนตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยยางตัวนี้มันจะบาง ถ้าเป็นยางที่เป็นสูบแต่งมันจะหนากว่านี้ มันทำให้เพิ่มแรงดันในนี้ได้นิดหน่อยนะครับผม ดันออกมานะครับ แล้วก็ไขไอ้นี่ก่อนนะครับ ไขตัวเนี้ย มันเป็นเกลียวข้างในนะครับ เนี่ยครับ ไขมัน ตัวนี้เป็นโลหะนะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นโลหะ เนี่ยเหล็กเลยนะครับ แล้วก็เอาออกมา ปึ๊บ นี่ นี่ เป็นเกลียวนะครับ เนี่ย ตรงนี้เป็นเกลียวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสปริง เนี่ย เราจะเห็นสปริงเล็กๆอยู่ข้างบน ข้างบนตรงนี้ หายเป็นไรไหมไม่เป็นไรหรอกครับ มันก็แค่แบบว่า เอ้ย เวลามัน มันสไลด์มันประกบเข้าไปมันอาจจะดูไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ มันจะดูต่ำลงมานิดนึง เพราะว่าสปริงมันสั้น ตอนเวลาแกะก็ต้องระวัง เพราะมันก็แงะแค่นี้เองครับ แงะออกไป ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ อันนี้ผมจะไม่ถอดให้ดูนะ เพราะมันถอดง่ายแล้วนะ คือหลังจากตรงนี้มันจะถอดง่ายแล้ว เพราะมันก็เป็นแค่ไขน็อต แกะตรงนี้ออก เพราะว่าเราขี้เกียจจะแกะตรงนี้ เดี๋ยวกลัวสปริงมันเด้งหาย เราจะเห็นว่ามันมีติ่งฮอปอยู่ เห็นไหมครับ ตรงนั้นจะเป็นติ่งเล็กๆ อยู่ตรงนั้น ซึ่งจะปรับไม่ได้ เป็นฮอปตายตัวนะครับ เนี่ย เวลายิงไปลูกมันโดนไอ้ติ่งตรงนั้นอะ ที่ติ่งตรงนั้นอะ เนี่ย มันก็จะทำให้สะกิดลูกแล้วลูกมันจะหมุนไป มันก็ทำให้ลูกมันยิงได้ไกลตามคลิปแบบวิดีโอนะครับ งั้นเนี่ยการถอดนะก็คือลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ของ เอ็ม แอนด์ พี เก้า เดี๋ยวจะกรอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เราก็ใส่เข้าไปปึ๊บ ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ เราก็เล็งดูข้างล่างนะครับ ดูข้างล่างก่อนนะครับ ไอ้หัวตัวเนี้ยใส่ทีหลังก็ได้นะครับ แต่ดันเข้ามาเนี่ยเพื่อเอาลูกสูบเนี่ยใส่เข้าไปก่อน ซึ่งตรงนี้ต้องอยู่ด้านล่างนะครับ มันจะขั้นเอาไว้ตรงนี้เนี่ย เนี่ยขอบตรงนี้ เราก็แค่ใส่ลงไปเฉยๆ ก็ติดนี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะสูบดันได้ปกติแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยไขตัวนี้ นะครับ ไปนิดนึง จริงๆดันมาข้างหน้านิดนึงก็ได้ เพื่อให้ตรงนี้มันโผล่มาครับ แล้วก็ค่อยๆไขไป ไม่ต้องไขให้มันแน่นมากๆก็ได้นะครับ ไขให้มันพอตึงมือก็พอนะครับ หลักการก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับรุ่นก๊อกที่ผมบอก คือถ้าท่อเนี่ยมันไม่ตรง หมายความว่าเนี่ยเราเราขยับดูนะ ท่อตัวเนี้ยเห็นไหมครับ ว่ามันจะยังขยับได้อยู่ เนี่ย ขยับได้ไปซ้ายไปขวานะครับ ถ้ามันไม่ตรงเนี่ย ก่อนที่เราจะใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไป ก่อนที่เราจะไขเข้าไปครับ เราสามารถเอาอะไรพันก็ได้ หรือเป็นวงยางก็ได้ ครอบเข้าไป เพื่อให้ล็อกให้มันตรงเนี้ย ให้ให้ตรงเนี้ยมันมันมันตรงตรงแกนท่อตรงเนี้ยมันอยู่ตรงกลางนะครับ แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะ แค่บอกเป็นแนวทางเฉยๆ เราเอาสปริงมาใส่ก่อนก็ได้นะครับ นี่ แล้วก็สไลด์เข้าไปครับ มันเป็นการซ่อมแซมนะครับ ในส่วนที่เป็นพวกลูกสูบ แต่ลูกสูบของรุ่นเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันเสียง่ายหรือเปล่านะครับ แต่ของก๊อกเนี่ยจะมีโอกาสหักได้อยู่ แต่รุ่นนี้ยังก็ไม่ได้ไม่ได้เจอนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเฉยๆนี่ครับ นี่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลองดู เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้ อันนี้ผมเผลอไปอย่างนี้นะ มันก็เลยค้าง ซึ่งปกติมันจะไม่ค้างนะ แต่ถ้าเราลองดู อันนี้ใส่เข้าไป เนี่ย ตัวนี้มันจะขยับได้ เห็นไหมครับ ขยับได้ฟรีเลย ถ้าตัวนี้มันใส่ขึ้นไปปุ๊บ ปุ๊บ นี่ มันจะเริ่ม พอเริ่มกดแล้วมันจะเด้งแล้ว เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะเด้ง มันจะไปติดไอ้ตัวเมื่อกี้มันแข็งนะครับ สปริง สปริงตัวแม็กเมื่อกี้ พอดึงไปปุ๊บ ตัวนี้มันก็จะดันขึ้นมา เห็นไหมครับ ทันทีเลย พอเราปลดสไลด์เราก็แค่ดันลงขนาน ไม่ได้กดลงไปนะครับ ดันลงขนาน นี่ อ่ะ นี่นะครับ นี่คือการถอดแบบละเอียดนะครับของ เอ็ม พี แอนด์ เก้า นะครับผม หน้าตา Smith and Wesson นะครับ นี่นะครับ จับกระชับถนัดมือนะครับตัวนี้นะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ไว้สำหรับคนที่ต้องการปรับแต่งเพิ่มเติมหรืออะไรแบบนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ หรือซ่อมแซมนะครับ เผื่อไว้สำหรับคนที่ต้องการเป็นอย่างนั้นนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ